เดี๋ยวเรา นะพนมมือขึ้นนะคะ แล้วก็
เรียบร้อยค่ะอาจารย์
ตั้งนะโมตัสสะสามจบขออนุญาตที่ว่าทำให้แน่นนิดนึงนะคะเพราะว่าคนจำนวนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะถวายดอกเบียนดอกบัวนะคะเพื่อเป็นพุทธบูชานะคะ ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจนะคะ ตั้งนะโมตัสสะสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดอิติปิโสพร้อมกันค่ะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติจบสุดท้าย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ ทุกคนยืนขึ้นนะคะ ถือดอกบัวนะคะ แล้วหันไปที่หน้าจอนะคะ หน้าจอสีขาวๆนะคะ เบียดกันนิดนึงนะคะ
ยืนนะยืนทุกคนค่อยๆค่อยๆยืน
ยืนทุกคนนะคะ
ค่อยๆยืนนะคะ
ยืนนะคะ ทุกท่านนะคะ หลับตาทำสมาธิประมาณ1 นาทีนะคะ เพื่อให้เราจิตสงบ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะที่พึ่งของพวกเราทุกคนนะคะ แล้วกล่าวตามดิฉันนะคะทุกท่าน อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำดอกบัว
ได้นำดอกบัว
มาถวาย
มาถวาย
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แด่องค์สมเด็จ
แด่องค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งห้าพระองค์
ทั้งห้าพระองค์
และพระพุทธบาท
และพระพุทธบาท
รอย
สี่รอย
อันมีพระพุทธเจ้า
อันมี พระพุทธเจ้า
กกุสันทะ
กกุสันทะ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
โกนาคมนะ
โกนาคมนะ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
กัสสปะ
กัสสปะ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
โคตมะ
โคตมะ
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำดอกบัวเทียน
ได้นำดอกบัวเทียน
ถวาย
มาถวาย
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทวยเทพทุกๆพระองค์
ทวยเทพทุกพระองค์
ร่วม
โปรดร่วม
อนุโมทนา
อนุโมทนา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอแสงเทียนนี้
ขอแสงเทียนนี้
จงเป็นแสงเทียน
จงเป็นแสงเทียน
ที่จะดับกิเลส
ที่จะดับกิเลส
ในเรื่องของความโลภ
ในเรื่องของความโลภ
ความโกรธ
ความโกรธ
ความหลง
ความหลง
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ให้มาลายหายสิ้นไป
ให้มาลายหายสิ้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะทำความดี
จะกระทำความดี
รักษาศีลห้า
รักษาศีลห้า
ทาน
ทำทาน
รักษาศีล
รักษา
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
ขอความดี
ขอความดี
ที่ได้ตั้งใจกระทำ
ที่ได้ตั้งใจกระทำ
มาในอดีตชาติ
มาในอดีตชาติ
และปัจจุบันชา
และปัจจุบันชาติ
ติ จงเป็นภรวะปัจจัย
จงเป็นภาวะปัจจัย
ให้กรรมต่างๆ
ให้กรรมต่างๆของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ติดตัวมา
ที่ติดตัวมา
ในอดีตชา
ในอดีตชาติ
ติ และปัจจุบันชา
และปัจจุบันชาติ
ติ จงหมดสิ้นไป
จงหมดสิ้นไป
ด้วยมหากุศล
ด้วยมหากุศล
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอพระแม่ธรณี
ขอพระแม่ธรณี
แม่พระเพลิง
แม่พระเพลิง
แม่พระพาย
แม่พระพาย
พระพิรุณ
พระพิรุณ
พระยายมราช
พระยายมราช
นายนิรยบาล
นายนิรยบาล
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาล
และบริวารของท่าน
และบริวารของท่าน
ทุกพระองค์ โปรดเป็นที่พยาน ในมหากุศล ครั้งนี้ ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ เราช่วยกันร้องเพลงนะคะถวายเป็นพุทธบูชาดังๆนะคะ
องค์ใด พระธรรม ตัดมูลกิเลสมา บริมนต์มิมอง หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานถึงดอกบัว ราคีบ่พันทั่ว สุรคน ทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา รักษา โปรดหมู่ ประชากร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนิพพาน อันพ้นโศกวิโยภัย ก็เป็น จะพิทักษ์ สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุไกล ก็เป็นสม พระธรรมจริง กำจัด น้ำใจ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะเดี๋ยวตั้งเทียนได้เลยนะคะ
เดี๋ยวคนที่นั่นอย่าเพิ่ง คนที่อยู่หลังก็อย่าเพิ่ง เดี๋ยวออกแล้วค่อยเข้า
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุ ที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดา บาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร